สวัสดีค่ะ พบกับสาวไทยในอเมริกาอีกแล้วนะคะ แกสวัสดีจ้าพี่น้อง ลงจากหอพักจ้าก็สิไปข้างนอกจ้า ไปเบิ่ง snow จ้า โอ้ snow นะจ้า snow กำลังตกจ้า เห็นบ่จ้าพี่น้องจ้า snow กำลังตก เออ ไปกวาดเอ่อรถนะจ้า ว่าอาจจะถอยรถมา จะไปถอยรถมาไว้ทั้งนอกกะจ้าเพราะว่ามื้ออื่นต้องไปเฮ็ดงานแต่เช้า You okay? หาแฟนจ้าเพราะว่าแฟนเราหาคุณ หาไอ้หยังเขาเอิ้นอ่ะ ถุงมือบ่เห็นจ้าเพราะว่าถุงมือมันสลับซับซ้อนกัน จ้าอาจจะไปขับรถมาย้ายไว้ทั้งนอกจ้าเพราะว่ามื้ออื่นต้องเฮ็ดงาน เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะจ้ะ ขอล็อกประตูก่อนนะว่า ทิมบ่ได้ว่ามีแมวในบ้านจ้ะเพราะว่าแมวมันอาจจะลดแล่นลงมาทางล่าง ต้องสิจ้ะ เดี๋ยวนะคะ ขอแป๊บนึงจ้ะ ขอปิดประตูกันจ้ะ โอเคจ้ะไป ไปย้ายรถกัน ย้ายรถกันจ้ามาไปทางนอกจ้ะ นะพี่น้องเห็นว่า นี่จ้า หิมะตกแห้งๆนี่ไปย้ายรถจ้า ว่ามื้ออื่นย่านออกถนนบ่ได้เพราะว่า หนึ่งคือว่าหิมะลงหลาย ก็ สิออกบ่ได้จ้าเดี๋ยว ขอดีเด้อขอนี่จ้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะคะ เอาเอาที่ปาดรถจ้า ที่ปาดรถ ใส่นอกแบบนี้นะ กับบ่ว่ากันนะจ้าขอโทษหลายๆ หาที่ปาดรถกันจ้าปาดกระจกจ้า เออ เพราะว่าบ่ได้บ่ได้เตรียมตัวไว้จ้าว่า หิมะจะลง ได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้านี่จ้าที่ปาดรถจ้า นี่นะ ปาดรถสิแล้วจ้า นี่จ้าปาดออก ปาดนี่จ้าปาดลงไป จ้าเห็นไหมจ้าปาดจ้า เราจะตัดให้ลงมาให้จังแล้วสิย้ายรถจ้ะก่อนที่ว่าคนที่มาจอด จะขอ อันนี้แล้วจะบ่ว่ากันนะจะจะอยู่ท่านใจจ้ะพี่น้อง Try to move my car in the front over there.
Where?
In the front by the
By the road?
yeah. Gonna move tomorrow, huh?
Oh, is there space?
Yes, bed right there.
Oh, okay.
Now,
Yeah, you might as well do it.
cross the street. Yeah, yeah. Can you put in a yellow in a
No.
yeah, the corn. จ้ากะว่ากันว่าจ้าค่ะจ้า Oops ขอโทษจ้าว่ามันตั้งเป็นจังซี่ล่ะจ้ะคือว่าหิมะลงจ้ะหิมะลงจะขับรถไปไว้ปากซอยนะจ้าเพราะว่ามื้ออื่นไปเฮ็ดงานแต่เช้าตื่นต้องตื่นตีสี่โอเคจ้ะเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถกันนะว่าเนี่ยบ่แม่นไปขับรถกันนะว่าเป็นจังไดพอได้นี่จ้ะพอได้เห็นทางจ้ะเห็นนะโอ้ยทางบ่เห็นจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวขอพักหนึ่งนะจ้ะแป๊บหนึ่งกะนี่แหละจ้ะทุกคนจ๋าออกจากรถแล้วจ้ะ
A little off the curb, but I think you're okay.
It's okay for tomorrow. Tomorrow holiday anyway.
Yeah, you're fine.
มื้ออื่นกะวันหยุดจ้ะวัน holiday จ้ะกะให้ทุกคนได้เบิ่งหิมะตกจ้ะอืมเล่นหิมะจ้ะเล่นหิมะ Oh, I need might be clean later on when we come back.
Huh? What's that?
We might be clean later on. สวัสดีจ้ะ รถรถจ้ะรถจอดแล้วตรงนี้
People are already out here. Yeah.
Put like this. There we go.
I'll put that back up on the porch.
<laughs> Put it back up. Yeah.
Is there a car coming?
No. หิมะลงค่ะวันนี้ จ้าอืมพอดีจอดรถถอยทางนู้นจ้าจอดรถไว้ทางนู้นจ้าทีนี้มาถอยไว้ทางนี้ละจ้าเพราะว่ามื้ออื่นจะไปเฮ็ดงาน จะได้เฮ็ดไปเฮ็ดงานง่ายๆจ้าต้องตื่นแต่ตีสี่ตีห้าจ้าโอเค let's go walk little bit
Go walk around?
หาย่างกันจ้าเพราะว่า
Do it.
อยากจะย่างเลยเพราะว่าหนาวอยู่บ้านก็หมดมื้อมื้อนี้ย่างช่วงหิมะลงจ้ะย่างเลยจ้ะพี่น้องเห็นด้วยจ้าหิมะลงค่ะ หิมะลงสวยมากอันนี้มันก็เป็น heat จ้ะเนี่ยจะมันจะไหม Ooh, the windy here.
Yeah, they got a bunch of salt and stuff over here.
อือฮึ พาย่างจ้ะทุกคน พาเดินค่ะทุกคน
See how many people are on the street.
หิมะลงจ้ะย่างไปหนาว หนาวจ้ะพี่น้อง เออพาย่างเล่นจ้ะ เพราะว่าบ่มีหยังเฮ็ดอยู่บ้านก็เบื่อเนาะ Look at all snow for the car. รถหิมะ รถวิ่งหิมะจ้ะ
Ooh, be careful, be careful, be careful.
อู้ ว่างเห็นบ่เห็นจ้ะว่างบ่เห็น โอ้ลูกบอลโอ้
A big football. <laughs>
เล่นลูกบอลเล่นลูกบอลมาดั้มถือกล้องมาดั้ม
Okay.
โอเค
We got a little little, little game. I have a bigger football now. Oh, shit. Slippery.
Oh man.
<laughs> It's hard to. It's hard. It's hard. It's
That's a big ball.
yeah. It's a big ball.
Ah.
<laughs>
Oh. Yeah.
Uh, throw that back. Throw it back. Throw it back. Oh, you got.
Oh, that's hard.
I I told you. Good throw. <laughs>
โอ้เห็นไหมจ้าพี่น้องเอาไว้ค่ะขอพักไว้ตรงนี้แล้วจ้ะอะไรถุงมือเปียกแล้วจ้ะถุงมือเปียกถุงมือเปียกพาเดินเล่นค่ะ We walk around everyone. Snow.
Look at that. What a sky. Somebody's still walking here.
Huh?
Let's see the track for the walking track.
Yeah, someone else would have been walking.
จะมองเห็นทางก้อนยางอยู่จ้ะ One more.
Let's do it. Right there.
Do it.
Oh, okay, right there.
Do it.
All right.
โอเคเล่นเกมนะจ้ะอึดอึดอึด
Good catch. Good catch.
Yeah.
Good catch. Good catch. See what you got. Oh, that's a good throw.
Oh.
That's a good throw.
Oh.
Uh, that's a false start, though.
Ooh.
That hurt?
No.
<laughs>
It's wet. ถุงมือเปียกจ้ะถุงมือเปียก
uh,
เล่นเล่นไปน้ำมวนไปน้ำจ้ะยางไปน้ำกะว่าว่ากันเนาะจ้ะเนาะอเมริกาจังสิล่ะจ้ะม่วนม่วนจ้ะ
what up?
It's a good time. ย่างไปกับม่วนจ้ะโอ้ยหนาว หนาวแต่กับม่วนจ้ะทุกคนจ้ะสนุก สนุกจ้ะสนุก กล้องอาจจะบ่ดีแล้วจ้ะว่าอาจจะหมุนไปหมุนมาหมุนซ้ายหมุนขวาอาจจะเร็วจักหน่อยจ้ะแต่บ่ว่ากันเนาะจ้าก็อาจจะถ่ายบ่โดนนะจ้ะว่าแบตเตอรี่ก็สิหมดแล้วจ้ะให้เบิ่งจักหน่อยหนึงจ้ะ Oh, that how they can see?
Huh?
<laughs> How they can see?
Yeah, no shit.
Oh.
All the mirrors?
Oh, huh.
You gotta use the mirror.
Oh.
Can't definitely can't see out the back.
No. Where we go?
I don't know where you want to go. Want to go to the park?
I know. Let's go walk.
All right.
ย่างต่อจ้ะแต่ว่าบ่รู้ว่าสิไปไสเดินไปเรื่อยๆ Let's go walk. ย่างออกกำลังกายจ้ะ มื้ออื่นก็ holiday Martin Luther King Day holiday tomorrow. ย่างไปเรื่อยๆจ้ะเห็นไหมจ้ะหิมะกำลังลงอยู่หิมะก็ลง snow still going จ้ะหิมะกำลังลง
I can't believe there's no one out here on the streets. Wow. Nobody's sledding or nothing.
อื มหิมะค่ะหิมะ หิมะจ้าหิมะไปเรื่อยๆจ้า Ooh.
Ooh, be careful. Yeah, that's that uh, steel plate.
Ooh, that's my ski.
Yeah, that's that steel plate.
My ski is apart.
Yeah.
Oh.
Yeah, you, now I,
Ah.
I don't, I think you're off. Are we off road? No. Yeah. Be careful. Oh, we going this way?
I don't know where we go.
Where you wanna go?
Go to the store or
Wanna go to the park?
go to park?
Yeah.
Okay. เออรถน่ะมาจ้าขึ้นเขาบ่ได้จ้าขึ้นเขาบ่ได้ Can't up to the hill. ขึ้นเขาบ่ได้จ้ารถคันนั้นจ้า <laughs> ปี๊บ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 
Good luck with that. <laughs>
เล่นสกูตเตอร์จ้าก็เล่นสกูตเตอร์เออเห็นป่ะปี๊บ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  ย่างขึ้นไปเบิ่งวิวจ้ะไปเบิ่งวิวเนาะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวพากันเบิ่งวิวนะจ้ะว่าสิเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวพากันนะจ้ะนั่นจ้าจะย่างขึ้นเขาด้วยจ้ะที่นี่พาย่างขึ้นเขาจ้ะขึ้นทางเนินจ้ะว่าจะขึ้นเขาขึ้นเนินจ้ะหิมะขึ้นบนเนินจ้าอาจจะเมื่อยจักหน่อยเมื่อยด้วยจ้าทุกคนจ้าพายางจ้ะพายางโอ้สิรอดบ่รอดเนาะมื้อนี้เบิ่งกันเด้อจ้ะแค่ขึ้นเขาแล้วจ้าขึ้นบนเนินจ้าขึ้นเนินขนาดรถยังขึ้นบ่ได้จ้ายังให้ใส่คนดันขึ้นโอเคกล้องมันอาจสินะเร็วจักหน่อยเด้อจ้า
Almost there.
ห้องหมดเสียใกล้ถึงแล้วจ้า
There you go.
ขึ้นเนินจ้าขึ้นเนินเพิ่นน่ะ <laughs> รถยังใส่กันลากขึ้นแล้วจ้าโอ้ยแต่ว่ากันยังระวังจ้ายังระวังอาจจะมึนได้หิมะลงจ้ะครั้งแรกจ้ะวันนี้ This is second day for the winter,
Yeah.
for the snow, right?
Yeah, it's like the snow we've got.
Yeah, second snow we got.
Yeah, for this winter. Yeah.
Yeah, before the Christmas
Yeah, that's right.
and uh, after New Year. ฮอดแล้วจ้าฮอดสุดยอดแล้วเราจะพายางต่อจ้าโอ้เมื่อยโอเคจ้าก็ขอนั่งพักจ้าว่าหิมะลงหลายอีหลีว่ากันนะเฮ้อ